ขายหน้าออฟเหรอ
อันนี้วิดีโอนะนี่
เอาทำอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีใครอ่ะ
นี่คือมีวิดีโอนะถ้าไม่มีวิดีโอเอ้ย ถ่ายทำไมเนี่ยรู้เรื่องเลยอ๋อนี่วิดีโอเหรอครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีมากๆเลยนะก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ปิด
ติดตามออฟพรชนะ
ครับ ปิดวิดีโอเลยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย
โดนอะไรครับ
โดนเนรเทศ
โอ้ไปไปไป
bye bye ครับ bye bye
see you
แปลว่า
แปลว่า
ฝันดี
<laughs>
ไม่ใช่ Good morning
Good morning
โอเค
ไปแล้วเละเทะ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ออฟต้องดูคลิปออฟ
ไปไหนอ่ะ
ไปไกลๆจากที่นี่แหละ
ออฟมีตีนอย่างเดียวอ่ะถ่ายลง
เอาไหมเมื่อกี้ไม่ได้เล่นมุกให้น้องต้องขอโทษ เล่นมุกเสือกับด้านอ่ะเล่นผู้เดียวอ่ะ เงาะมีเงินไม่น้อยใจอ่ะ <laughs> มีไม่น้อยใจอ่ะ มีคนน้อยใจอ่ะว่าเล่นมุกน้ำอ่ะมุกบ่ห้าเนาะ เอ๊ะอ่ะวิดีโอได้หนิ หน้าจอยได้หนิ โอ้ยขนาด เออเอาลูก